สุขภาพดีเนี่ยกับไมีมีโรคมันคล้ายกันเนาะแต่มันไม่เหมือนนะคนพวกนี้ไม่มีอาการไม่เป็นโรคแต่มีบางคนนะมีอาการตรวจเลือดแล้วปกติแล้วไม่ได้ถูกวินิจฉัยเป็นโรคกลุ่มนี้เราจะเรียกว่าดีจริงหรือเปล่าคำตอบคือไม่น่าใช่บางครั้งคุณอาจจะเริ่มมีอะไรบางสิ่งบางอย่างละซึ่งไอ้ก่อนที่เริ่มมีอะไรบางสิ่งบางอย่างตรงนั้นน่ะมันยังไม่ถึงขั้นที่ถูกวินิจฉัยเป็นโรคไงแต่จะบอกว่าคุณสุขภาพดีก็ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดคุณแก้ตรงนั้นซะอาการเหล่านั้นหายไปอันนี้ถึงจะเรียกได้ว่าสุขภาพดีจริงๆดังนั้นเนี่ยคือคำตอบครับว่าอะไรคือคำว่าสุขภาพดีคำว่าไมีมีโรคดีที่สุดเลยคือสุขภาพสมบูรณ์สูงสุดแล้วเมื่อตรงนั้นเราจะรู้เลยว่าเราดีกว่าตอนที่สุขภาพดีแล้วไมีมีโรคจริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะเราพบว่ามันทำให้เราดูเด็กดูอ่อนเยาว์การทำงานอารมณ์การนอนความรำคาญตัวเองจะน้อยลงไม่มานั่งโอ้เจ็บตรงนู้นปวดตรงนี้ง่วงนอนอ่อนเพลียผิวแห้งผมร่วงขี้หนาวท้องอืดจุกเสียดมีลมมีแก๊สกรดไหลย้อนผื่นคันแพ้นู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยจะเรียกว่าสุขภาพดีสมบูรณ์สูงสุดได้ยังไงไม่ใช่แน่นอนมันจะเอาแค่การไมีมีโรคอย่างเดียวไม่ได้แล้วเราต้องดูแลให้เซลล์มีสุขภาพที่ดีสมบูรณ์สูงสุดด้วยครับ